ญท่านต่อไป
ขอบพระคุณค่ะ อันนี้จะมีสองแผ่นนะคะ จากคุณสุภาพรยมนาค่ะ แฟนตัวยงนะคะ วันนี้หนูโกรธน้องชายค่ะ บ่นไปน้องก็ไม่เถียงค่ะ หนูก็บ่นบ่นไปค่ะ คิดไปคิดมา อ้าว บ่นให้ใครฟังวะ น้องเฉยเราบ้าอยู่คนเดียว หนูก็เลยหัวเราะออกมา น้องชายหนูก็เลยหัวเราะตาม เขาเลยบอกหนูว่ายักษ์เข้าสิงร่างค่ะ หนูเลยถามเขาว่าทำไมไม่โกรธไม่เถียงล่ะ เขาบอกว่ามีแต่คนโง่แหละที่เป็น อีกแผ่นนะคะ อันนี้เป็นคำถามค่ะ
อืม <laughs> เออเขาเห็นผีเข้า
<laughs> คำถามนะคะ
ต่อต่อ
ขออนุญาตถามนะคะ การที่เราถือศีลแปดแต่เราก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านนะคะ แต่หนูยังสงสัยค่ะ ศีลแปดคือ แตะต้องตัวผู้ชายไม่ได้ ถ้าผู้ชายเดินมาชนเราโดยไม่ได้เจตนา ผิดศีล เขาเขียนศิลปะค่ะอาจารย์ อ๋อ สิทธิผิดศีลหรือเปล่าคะ หนูสงสัยค่ะ
ตอบข้อนี้ไว้ก่อนก็ได้ถ้าไม่เจตนาไม่ผิดศีลหรอกนะถ้าเจตนาถึงผิดศีลถ้าเราไม่ได้เจตนาไม่ผิดศีลอ้าวผ่านไป
อีกข้อค่ะ ท่านอาจารย์ปฏิบัติศีล เวลาผู้หญิงมาโดนมือหรือตัวท่านอาจารย์ อาจารย์ผิดศีลหรือเปล่าคะ ขออภัยค่ะ ที่ถามข้อนี้ หนูสงสัยในการปฏิบัติค่ะ
เออก็เหมือนกับคำตอบเดียวกันนั่นแหละนะ ปกติเราก็ไม่ให้โดนอ่าแต่ถ้ามันพลาดใครเข้ามาโดนถ้าไม่ได้ตั้งใจก็ไม่เป็นไรก็ไม่ถือว่าผิดศีลจริงๆแม้แต่พระก็เหมือนกันถ้าไม่ได้ตั้งใจก็ไม่ผิดศีลนะโอ้มันมีพระท่านหนึ่งด้วยนะมันมีเรื่องเล่านะพระ โอ้มีเรื่องเล่าให้ฟังนะแต่นี่ใจก็ต้องซื่อสัตย์นะใจต้องซื่อสัตย์มีพระท่านหนึ่งเห็นผู้หญิงตกน้ำนะท่านก็ลงไปช่วยแล้วนะอุ้มผู้หญิงขึ้นมาเลยนะอุ้มขึ้นมาแล้วก็มาอุ้มมาแล้วก็วางไว้แล้วท่านก็ไปเดินไปโอ้เพื่อนพระด้วยกันนี่ถือสามากเลยนะโอ้ท่านทำไมไปจับผู้หญิงอย่างนั้นทำไมท่านไปอุ้มผู้หญิงอย่างนั้นโอ้มันผิดศีลนะเนี่ยนะโอ้โหนะเอาเรื่องเอาราวท่านว่าท่านจนตลอดทางเลยจนไปถึงที่หมายนะก็ว่ากันติกันนะท่านก็พอไปถึงที่หมายเสร็จท่านก็ท่านก็ท่านที่อุ้มผู้หญิงขึ้นมาแล้ววางไว้นั่นน่ะนะแล้วก็เดินกันไปจนถึงที่หมายแล้วนะคนว่านี่ก็ว่าไปจนถึงที่หมายนู่นแหละนะท่านก็บอกว่าผมนี่วางตั้งแต่นู่นแล้วท่านยังไม่วางอยู่หรือว่างั้น <laughs> ผมเนี่ยวางผู้หญิงผมวางผู้หญิงตั้งแต่ตั้งแต่นู่นแล้ว <laughs> ตั้งแต่ช่วยเขาขึ้นมาเสร็จผมก็วางไปเรียบร้อยแล้ว เออท่านยังไม่วางอยู่เลยว่างั้น ยังเอาเรื่องเอาราวอยู่นี่ ยังหาเรื่องยังเอาเรื่องเอาราวอยู่นี่ นั่นนี่ก็เป็นเรื่อง เจตนานะจริงๆท่านก็ไม่ได้เจตนาจะไปแตะเนื้อต้องตัวอะไรผู้หญิงหรอกมันเขาจะตายก็เอ้าช่วยเขาขึ้นมาให้รอดตายรอดตายเสร็จแล้วก็เอาทางใครทางมันแยกไปรอดตายแล้ว รอดตายแล้วก็เอาก็ปล่อยเข้าไป น่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไร น่าแต่คน ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยนะ ก็เป็นอย่างนี้ นะคือโดยปกติก็สังสำรวมสังวรนะไม่ต้องไปแตะกับเพศตรงกันข้าม แต่ถ้ามัน มีการสัมผัสโดยความไม่ตั้งใจนะโดยแบบใดแบบใดนะไม่ได้มีความตั้งใจไม่ได้ตั้งใจที่จะมาโดนก็ไม่ถือว่าผิดศีล นะ อ้าวเอาตามนั้นกันแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ